ช่างนานนัง ฤดูรักสั้นนะโอรัก เรา ใจที่หนาวยิ่งหนาวมาลมหนาวบาดใจ วอนลมหนาวอย่าซ้ำคนใจเปียกฝน ฝนเพิ่งจะขาดสายหนาวก็กลายอย่างมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกันแผลเก่ายังไม่หายทำไมถึงใจร้ายฝากแผลใหม่ ไว้ให้มัน ไม่รักกันก็น่าจะ สงสาร คนเปียกฝนกลางสายลมหนาว ขอบคุณค่ะ
สวดสวดพี่น้องครับ
เมื่อนี้เฮาได้รับ หน้าที่
เนี่ย
จ้า
ให้มาเว้าในเชิง ออดิชั่น
ออดิชั่น
ออดิชั่นบอก ปาด
นะครับ
นี่ออดิชั่นนี่รุ่นน้องอุ๋งอิ๋งได้นี่
แม่น
เอายังมีรุ่นพ่ออยู่ดิ
พอเข้ามาหลังเพิ่นดิ
อีหยังก่อน
ยังมีรุ่นพ่อมาสมัครอยู่ดิ
ผู้ใด
ผู้ใด
พ่ออีกเนี่ยละ เดี๋ยวให้เรากินเขาวแล้วกัน
เรากินเขา ครับขอบคุณน้องอิงมากๆครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใน2 ปีที่แล้วโอเคค่ะพักผ่อนค่ะ
แมน แนะนำเนื้อแนะนำตัวกันก่อนครับพวกเราสองคนนะครับพี่ปอมแปมอติพรเพชรบันแพง
ค่ะ
กับผมตันอรรถพลเพชรบันแพงครับพี่น้องครับ2 ปีที่แล้วพวกผมทั้งสองคนได้ เคยมายืนณจุดนี้เหมือนกันนะครับในนามผู้เข้าออดิชั่นนะครับศิลปินสาวน้อยเพชรบันแพง นะครับ มือนิกะ เนาะตื่นเต้นคือเก่าความรู้สึก นะครับก็อยากฝากพี่น้องนะครับที่มาในวันนี้นะครับก็อยากให้ ส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆน้องๆเต็มที่สุขุสุขคนแล้วก็ขอให้โชคดีทุกท่านด้วยกันละกันนะครับ ตื่นเต้นปะครับ
ตื่นเต้นก็มาออดิชั่น2 ปีมาแล้ว
แม่ กับปีที่แล้วผู้แรกได้นี่ขึ้นผู้แรกขึ้นผู้แรกพร้อม ตื่นเต้นทำเรื่อง
น้องตันนี่มาในหวาดลำเพลินเลย ปี2 ปีที่แล้วนะคะเวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับพี่ปอมแปมเนาะค่ะกะ
แม่นเร็วปะครับ
ถือว่าตอนแรกหยุดเป็นหมอลำไปแล้ว
ใช่ไหม
แต่ว่าก็ยังคิดว่า อยากกลับมาเป็นอีก ยังอยากแบบว่า ต่อเสริมต่อความฝันตัวเอง ให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ก็เลยตัดสินใจมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนมาก่อนจะมาพี่ปอมแปมก็ทำงาน อยู่กับน้องวันนี้น้องก็มาน้องสาวก็มาน้องหญิงนะคะวันนี้ เป็นนักร้องรถแห่นักร้องอยู่น้ำลาน ก็ตัดสินใจมา ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังว่า
ทุกวันนี้คาดหวังไหม
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังคือเก่า แต่ว่ามันเกินคาดมากๆสำหรับพี่ปอมแปมนะคะ มาวันแรก คนที่ให้ทิป500ผู้แรกก็คือเสี่ยนนท์นะคะ
อุ้ยอยู่ใส่ละพูดอะ
พ่อนนท์ ทิป500 บาทแรกของพี่ปอมแปม ที่ได้จากเวทีแห่งนี้
แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือพ่อนนท์นะครับคลิปที่หลายท่านรู้จักตาลพลก็มาจากพ่อนนท์อีกเช่นเคย
พ่อนนท์ แมนค่ะ
ครับ
บ่น่าเชื่อว่าคลิปสิแตกล้านหา
ขอบคุณพ่อนนท์นะครับ
วันนี้แม่บีเปิดให้1,500,000 คนชม คลิปออดิชั่น มาที่แรกเขาคาดหวังแต่ว่าเขาอยากมีงานเห็น
แม่น
อยากมีงานทำอยากมีงานทำทุกวันจากที่เราแบบว่า เข้ากะมาอาศัยบารมีพ่อนี่แหละตอนนั้นคือโอ๊ยจะสิไปเฮ็ดอีหยังคิดบ่ออก ก็เลยว่าอยากเป็นหมอลำ